ธรรมะพระศาสดาเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ในพระพุทธศาสนา ในสมัยพุทธกาลเคยมีบุตรคฤหบดีเกวัตผู้หนึ่งทูลขอให้พระพุทธเจ้าแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมืองนาลันทานี้เจริญรุ่งเรืองมีประชาชนมากมีผู้คนกระจายกันอยู่ทั่วต่างเลื่อมใสนักในองค์พระผู้มีพระภาคขออัญเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดรับสั่งพระภิกษุไว้รูปหนึ่ง ที่จะกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ซึ่งเป็นธรรมเหนือมนุษย์โดยการกระทำเช่นนี้ชาวเมืองนาลันทานี้ก็จะเลื่อมใสยิ่งนักในพระผู้มีพระภาคเจ้าสุดที่จะประมาณ พระพุทธเจ้าได้ตรัสตอบบุตรคฤหบดีผู้นั้นว่า นี่แน่เกวัตเราไม่ได้แสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายว่าอย่างนี้มาเถิดภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ซึ่งเป็นธรรมเหนือมนุษย์แก่คนนุ่งขาวชาวคฤหัสถ์ทั้งหลาย จากนั้นพระพุทธองค์ทรงตรัสแสดงเหตุผลว่า ในบรรดาปาฏิหาริย์สามอย่างนั้นพระองค์ทรงรังเกียจไม่โปรดไม่ปรงพระทัยต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เพราะทรงเห็นโทษว่า คนที่เชื่อก็เห็นจริงตามไปส่วนคนที่ไม่เชื่อได้ฟังแล้วก็หาช่องขัดแย้งคัดค้านเอาได้ว่าภิกษุที่ทำปาฏิหาริย์นั้น คงใช้คันธารีวิทยาและมณิกาวิทยาทำให้คนลุ่มหลงทะเลาะกัน และได้ทรงชี้แจงความหมายและคุณค่าของอนุสาสนีปาฏิหาริย์ให้เห็นว่า เอามาใช้ปฏิบัติเป็นประโยชน์ประจักษ์ได้ภายในตนเองจนบรรลุถึงอาสวักไขยเป็นจุดหมายของพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงยกตัวอย่างภิกษุรูปหนึ่งที่มีฤทธิ์มาก อยากจะรู้ความจริงเกี่ยวกับจุดดับสิ้นของโลกวัตถุธาตุจึงเหาะเที่ยวไปในสวรรค์ดันดนไปแสวงหาคำตอบจนถึงพระพรหมก็หาคำเฉลยที่ถูกต้องไม่ได้ ในที่สุดต้องเหาะกลับลงมาแล้วเดินไปทูลถามพระองค์เพื่อความรู้จักโลกตามความเป็นจริงแสดงถึงความที่อิทธิปาฏิหาริย์มีขอบเขตจำกัด อับจนและไม่ใช่แก่นธรรม อีกครั้งหนึ่งเมื่อสังคารวะพราหมณ์กราบทูลเรื่องแทรกซึ่งประชุมราชบริษัทได้ยกขึ้นมาสนทนากันในราชสำนักว่า สมัยก่อนมีพระภิกษุจำนวนน้อยกว่าพระภิกษุสมัยนี้มีจำนวนมากกว่าแต่ภิกษุผู้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ซึ่งเป็นธรรมเหนือมนุษย์กลับมีน้อยกว่า ปาฏิหาริย์สามอย่างคืออิทธิปาฏิหาริย์อเทศนาปาฏิหาริย์และอนุสาสนีปาฏิหาริย์ แล้วทรงแสดงความหมายของปาฏิหาริย์ทั้งสามอย่างนั้นในที่สุดได้ตรัสถามพราหมณ์ว่า ชอบใจปาฏิหาริย์อย่างไหนปาฏิหาริย์ใดดีกว่าประณีตกว่า พราหมณ์ได้ทูลตอบว่าอิทธิปาฏิหาริย์และอเทศนาปาฏิหาริย์คนใดทำคนนั้นจะรู้เรื่อง คนใดทำก็เป็นของคนนั้นเท่านั้นมองดูเหมือนมายากล ส่วนอนุสาสนีปาฏิหาริย์จึงจะดีกว่าประณีตกว่า คนอื่นสามารถพิจารณารู้และเข้าใจมองเห็นความจริงได้ด้วยและนำไปปฏิบัติได้แก้ทุกข์แก้ปัญหาสามารถทำให้พ้นทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าสอนมนุษย์ให้พึ่งตนเองให้พัฒนาตนเองจนเป็นอิสระไม่ต้องขึ้นต่อพระองค์ สำหรับคนที่ชอบอิทธิปาฏิหาริย์นั้นจะต้องมาขึ้นกับผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์ที่จะต้องแสดงฤทธิ์ไปเรื่อยไม่รู้จักพึ่งตนเองไม่พัฒนาไม่เป็นอิสระ แต่ถ้าใช้อนุสาสนีปาฏิหาริย์แสดงนั้นก็จะทำให้เขาเกิดปัญญารู้เห็นความจริงด้วยตนเองทำสิ่งนั้นๆได้ด้วยตนเอง และก็จะเป็นอิสระพึ่งตนเองได้ แต่สำหรับผู้ใดที่ใคร่ชอบอิทธิปาฏิหาริย์พระพุทธศาสนาก็สอนให้เขาทำอิทธิปาฏิหาริย์นั้นได้ด้วยตนเอง ไม่ใช่ไปหวังพึ่งอิทธิปาฏิหาริย์ของคนอื่น พระพุทธเจ้ามีพระประสงค์ต้องการให้มนุษย์มีปัญญาเห็นสัจธรรมความจริงของชีวิตอิทธิปาฏิหาริย์นั้นไม่ใช่เป็นเครื่องหมายที่จะวัดความเป็นพระอรหันต์ คนที่มีอิทธิปาฏิหาริย์นั้นจะเรียกได้แค่ว่าเป็นผู้วิเศษความเป็นผู้วิเศษนั้นไม่ทำให้เกิดปัญญารู้ธรรม ไม่ทำให้หมดกิเลสหรือหมดความทุกข์ได้ในเมืองไทยปัจจุบันนี้กำลังจะเอาเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์หรือความเป็นผู้วิเศษ มาเป็นเครื่องวัดความเป็นพระอริยะเจ้าไปแล้วทั้งสิ้นเพราะความเป็นพระอริยะเจ้าที่แท้จริงนั้นอยู่ที่การกำจัดกิเลสทำลายโมหะลงจากจิตจึงจะถือว่าเป็นพระอริยะเจ้าเป็นพระอรหันต์เจ้า เหมือนดังคุณธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่ท่านมีความเพียบพร้อมทั้งสามส่วนคือ หนึ่ง อิทธิปาฏิหาริย์การแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เป็นที่ประจักษ์ได้ สอง อเทศนาปาฏิหาริย์การหยั่งรู้จิตใจคนอื่นได้ สาม อนุสาสนียปาฏิหาริย์การนำสิ่งที่ได้ฟังนำมาใช้ปฏิบัติเป็นประโยชน์ประจักษ์ได้ภายในตนเองจนบรรลุถึงอาสวักไขยสำเร็จธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ซึ่งเป็นจุดหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา ซึ่งปาฏิหาริย์ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนำมาสงเคราะห์แด่สานุศิษย์ทั้งหลายนั้นท่านใช้ปาฏิหาริย์ทั้งสามส่วนดังกล่าวนี้ และนี่ก็เป็นสิ่งยืนยันได้ว่าอิทธิปาฏิหาริย์ไม่ใช่แก่นธรรมของพระพุทธศาสนา ไม่ควรที่เราชาวพุทธจะไปยึดติดอยู่กับอิทธิปาฏิหาริย์มากกว่าหลักธรรมคำสอนที่แท้จริงคือมรรคมีองค์แปด อันจะนำพาให้เราท่านเกิดปัญญาเกิดวิชาความรู้ขจัดอวิชชาตนาอุปทานออกไปจากสันดานของเราได้ นั่นแหละคือทางแห่งความหลุดพ้นที่แท้จริง